แต่ว่าเขาเจ้ากระถือทุละ2 ใบ 3 ใบมันหาบ่ได้
ครับผม
อัน471ทั้งหน้าเนี่ยหายากแต่ว่าทั้งหลังมันมีอยู่
ครับ
นั่นล่ะ
อืม
มาถือ471หลวงปู่3 ใบว่าซั่นมานี่ก็เลขวิ่งปู่นี่แน่นอนมานี่เอาไปวิ่งก็วิ่งบ่ได้เขาจ่ายครึ่งเดียวเขาย่าน
ครับ ครับ โอ้ครับผมครับอืม
เลขวิ่งปู่7กับ1เนี่ยจ่ายครึ่งเดียว
ครับ
7วิ่ง7บนก็จ่ายครึ่งเดียววิ่ง7ล่างก็จ่ายครึ่งเดียว
อืม
1กับ7เขาก็ว่ารับแล้วเล่นยาก
โอ้ ครับผม
โยมก็ว่าเฮ็ดจังไดล่ะปู่ ตั้งแต่เบิดนี่เบิดสิน งวดก่อนก็ให้5995บ้านนี้มันก็ซื้อบ่ได้
ครับ
นั่นล่ะ มันอั้น
อืมครับ
นั่นล่ะคันลงไปล่ะ ถ้าจอบอั้นอย่างเดียวน่ะนะ
ครับอืม
เพราะว่าเลขน่ะมันตรงกันหลายทาง
ครับครับครับ
ตรงกันหลายสำนักว่า เอานิมิตตีในนิมิตแน่นะ
ครับ
นิมิตประกอบภูมิกับภูมิอยู่นี่กับภูมิดีอยู่
ครับอืม
แต่ว่าปู่กับบ้านใจเก้ากับหาเนี่ยจะมาบน
อืม
บ้านนี้ล่านี่79
ตัวนี้มักนะปูมักน้ำปู
แต่ว่า
ครับ
ปู่มักซุปนี่
ครับผม
บ้านนี่มาคำนวณเบื้องนั่นเก้ามันมาอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วย
ครับ
คันเลข3ตัวเลข3ตัวมันจะมีอยู่ เลข3ตัวนี่ให้หาเบื้องหน้าหลัง มันจะมีอยู่7 9 5 1 9 5นี่แหละเลข3ตัว
โอ้ครับผม
มันมีเท่านี้
อืม
หาเบื้องหน้าหลัง ได้เลขกันมันก็มาหลายคู่ได้แค่ละซ้ำนี่แค่ละ3คู่ย่างหลายกับ4คู่ คันเขาจะไปซื้อ159พันเลขขามเสียนพระ
โอ้ครับ
759ก็ขามเสียนพระบ่ได้
อืม
เลขขามเสียนพระนี่มันบ่ออก
ครับ
นี่คือเสียนพระ
ครับ
0 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9เลขมันออก2 6 1เห็นบ่มันบ่ขามมันบ่เป็น1
ครับ
2 6ขามเสียงปั๊บเลยบ้านนี้ก็7
ครับ
6 1เห็นบ่
ครับ
มันบ่ขามมาจังซี่4 7 5 4 7 5มันบ่ขวมมากสินี่คือคันจะไปซื้อ159ขามเสียงปั๊บ
ครับ
ต้อง195
โอ้
795คัน 759นี่ขามเสียง
ครับ โอ้ครับครับผม
นี่คือเลขสามขามเสียนพระห้ามเลขห้ามเลขบ่ออก
ครับ ครับผม เอาอันตัวนี้คือเป็นทั้งที่หันปู
นั่นละหนึ่ง
อันตัวอันนี้มันเป็นขามเสียนพระบ่
บ่ขามหนึ่ง
เด้
ว่า159 ขามเสียนปั๊บ
ครับ
ต้องเป็น95 195
195
195
ครับ
เลขขามเสียนบ่ได้
ครับ
759ก็บ่ได้อีก
ครับ
อืม
ต้องเอาตัวนี้ นี่
โอ้ต้องเอาตัวนี้นะครับเนาะโอ้ครับ
795กับ195นะครับผม
795กับ 195
ขอสามตัวนะครับ
ครับอันนี้เป็นเลข3ตัวนะครับ FC ครับ
มันเป็นเลขขามเสียนพระ
สุดท้ายโค้งสุดท้าย
ครับ
ไล่ไปไล่มาแล้วมันบ่ออก
ครับผม
ปูนหลุดมาแล้ว
คันซื้อก็คือถือแต่โต๊ดคันซื้อก็ถือโต๊ด
ครับผม แต่ว่าตัวนี้
ขามเสียนพระเลขขามเสียนบ่ได้
ครับ
เอาตัวนี้
อ๋อครับผม
ตัวใดพ่อไหวนะ
ตัวนี้
อืม
795
795 195
โอ้ให้เอาตัวนั้น
ซื้อได้แต่ว่าอันซุ่มนี่มันขามเสียนปูว่าซื้อบ่ได้มันบอกนะครับ
อืมค่ะ
เฮาซื้อเฮาต้องซื้อตัวนี้3ตัวเฉพาะ3ตัวแต่ว่า2ตัว ได้มันปู2ตัวนี่ แม่นบ่ปู2ตัวนี่ได้บ่ขามเสียนเนาะปูเนาะ
แต่ว่าเลขอยู่นี่
ครับ
มันต้องมาแต่ว่าให้ FC กลับเอา
ครับผม
บ่บนกันล่างแล้วอยู่นี่ล่ะ
ครับ
มาใน28 29ที่ตัดเสือกให้
ครับ
ว่าสิให้เด่นคู่เดียวเท่านั้นล่ะ
ครับ
ว่างั้นก็ให้โยมไปนั่น471 571 671ถือตด
ครับผม
มือทุดท้ายนั่นนะ
ครับ
มาในมือทุดท้ายโทรมาบอกคุยกันก็957หางเดียว
ครับ
ออก57บาทนี้ก็ซื้อบ่ได้อีก
ครับ
ก็ถือเลขกันที่จังไดล่ะปู่จังได๋เบิดหนี้เบิดสิน
แม่นอีหลีเด้อปู
โอ้ยจังได๋ล่ะโยม ปู่ก็ให้ไปแบบนี้ให้ไปแล้วมันก็ถือเลขอันเลขกัน
ครับผม
ก็จักสิเฮ็ดจังไดก็ว่าไป
ครับ
ก็ว่าให้โยมฟัง คู่มือนี่เลขเนี่ยมันเล่นยาก เพราะว่า เขาก็ย่าน
ครับ
เพราะว่าเลขมันตรงกันกับของ
ครับผม
เลข79มันก็อยากอั้นแทบทุกงวด
ครับ
7997เลขนั่น7กับ9นี่คล้องแซมดีนี่
โอ้เนาะครับเนาะแมนแมนอีหลีปูครับ
7กับ9มันมาดู
ครับผม อืม
แต่ว่าเขาก็ย่านเลขวิ่งผู้นั่นละ
ครับผมอันนี้เป็นวิ่งบนวิ่งล่างเนาะปูเนาะ ครับ อันนี้ก็ให้มาแล้วเลขวิ่งบนวิ่งล่างแต่ว่าสองตัวหัน ตัวนี้ครับสองตัวนี้กลับ นะกลับเอาบนได้ล่างได้เนาะปูเนาะ
ไปบนไปล่างได้เพราะว่าเลขมันไปจังที่
ครับ ครับ ครับผม
เพราะว่าเลขวิ่งนั่น มันย่านมันมานํกัน
ครับ
นี่ก็คือกันนี่
ครับครับ
เก้าบนเก้าล่างว่ากันเจ็ดบนเจ็ดล่าง
ครับ
เลขนี่ มันยังมีหาอีกอยู่
อืมครับผม
หามีหามีเก้ามีสี่
ครับ
เลขอาจจะออกนำกันว่าหัน615
ครับ
ถ้ามาก็มาด้วยกันออก65ออก61กับ 57 ไปวัด
ครับ ครับผมครับ
เลขประจำวันนี่ปูที่มีล็อกของประจำวัน
อืมครับ
ปูจังปูคือให้เลขถือคู่งวดแท้นี่ปูมีล็อกประจำวัน้เห็นบ่
ครับโอ ครับผมครับ
วันที่1กับเบิ่งวันที่1วันที่16กับเบิ่งวันที่16 ออกวันหยังมานี่
ครับ ครับ
ออกวันอังคารงวดก่อนนี่ดิเห็นว่าวันที่ 16 615 ออก57กับ 61ออกวันอังคารออก037เห็นบ่นี่
ครับอืม ครับ ครับผม ครับผม
ล่าง
อืม
ออก
อืม
3883ยังมี3วันนี้วันพุธ
ครับ ครับ
594นี่อยู่นี่
ครับผม อืม งวดนี้เนาะ
วันพุธ
วันพุธงวดนี้วันพุธ
ขันมาก็มานำกันอยู่นี่
ครับผม อืม แต่ว่ามันสิมาจั่งซี้โอ้เป็น 594
มันเป็นเลขติด
ครับผม
แล้วเที่ยมันก็ไปตัวนึงแล้วเที่ยก็ไปสองตัว
ครับ
แล้วเที่ยก็ไปสามนี่ก็ไปห้าล่าง61ออกบน
ครับผมอืม
เลขติดประจำวันดูได้ตามวันหวยออก
ครับอืม
เลขติด คันใครอยากได้ก็แคปหน้าจอไว้เบิ้งเพราะเป็นแนวทาง
ครับผมเอาอัน FC อยากได้ก็แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะแล้วก็ติดตามปู่ไปเรื่อยวันที่29บ่ปู่ วันที่29มาปู่สิ ตัดลงให้เนาะ ครับ
เพราะว่าวังหันเนี่ยทีมหนึ่งให้หลักหน่วย
ครับ
หนึ่งตัวเดียวมาหลักหน่วยบน
ครับ
มาเนี่ยคันเป็นรูดก็ มันก็ถือเพราะว่าเฮาบ่ได้กลับเลขมาเนี่ยเก้ามันอยู่หลักหน่วย
ครับผม สำหรับสองตัว
คันมันมานำกันกับตัวนี้ล่ะ
ล่างบน ครับ
ระวังดีๆเลขล่างมานำกันคันมันว่า
ครับ
สี่เหนียวสิบ่ไปล่างสี่น่ะมาคือบน
มาบนครับ แต่ว่าย่านมานำกันคือคู่บนคู่ล่างเนาะปู่เนาะ
มันอยากมานำกัน
ย่านมานำกัน ครับผม
เลขวิ่งมันมานำกันหลายงวดแล้ว
ครับ
วิ่ง3กับ7มันก็ออก037
ครับ
วิ่ง7กับ1มันก็ออก671 วิ่ง9กับ5มันก็ออก95 นั่นมันไปนำกัน
ครับผม ครับ ครับผม
แต่ว่าเขาจะว่าถ้าเล่นประกบคู่ไม่ได้จะเล่นหวยวิ่งปู่ดีกว่าเพราะว่า
อืมครับ
รอวันที่28ได้โยมจะตัดเชือกให้28 29หวยได้มาแล้วแต่ว่า
ครับ
เขายังไม่บอกว่ามาตัวไหน โน้มโตกตักมา
ครับ
ปู่จะตัดเชือกให้วันที่28 29ปู่ยืนแล้วยืน9แต่ว่าจะรอเลขวิ่ง3 ล้าน2ตัวจะมาใส่ 9อ๋อด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยปู่ยืน1ไว้แล้วหลักหน่วยบน
ครับผม ครับ
จะรอเลขวิ่ง3 ล้านมาใส่เลขวิ่ง3 ล้านมา6กับ1 ออก61เลย
ครับ ครับผม
เรียกแต่ว่าติดต่อกันบ่ได้เพราะว่ามันลืมโทรศัพท์อยู่กุดจับมาส่งหลาน
อืม ครับ
มานี่มาจากสายสีบุญเรื่อง7ตัวเดียว บนก็เลยว่า71มาเนี่ยหลักร้อยใส่4 5 6มันไปถือเลขโต๊ดถือเลขหน้าว่อม
อืม ครับผมครับ
คุยกันอยู่เมื่อเช้านี่
อ๋อ
เขาได้เลขมาแล้ว เขาเบิ่งแล้วหัวยุ่มๆอยู่นี่เลขมันถืกแล้วแต่ว่าเขาบ่บอกว่าตัวใด
ครับ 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 ในไพ่สามชุดนี้เนาะปู่เนาะ
สามหางนี่มันถืกแล้ว
ครับผม โอ้ย มักหลายตัวนี้ปู่
น้องก็มักขีดไว้สองตัวนี่ละ
ครับ
79 กับ 59
ครับ
เลขที่อั้นอยู่นี่ เลขตัวนี้ อยู่ในเว็บ อั้นตัวนี้ อั้นตัวนี้
ครับผม แต่ว่าตัวนี้ยังบ่อั้น
เออ บ่อั้นตัวนี้ มันขึ้นสีแดงช่วงนี้
ครับ ครับ
เลขอั้นเลขกัน
ครับผม
นี่ล่ะคันให้ไปก็สิได้แน่ประกันน่ะนะ
ครับผม
มันก็เลยโยมกันจังบ่วิดหนี้วิดสินจักเทื่อ
ครับ มันเข้าพร้อมกันหลายสำนักเนาะปู่เนาะ
มันเล่นยาก
ครับผม
มันอั้นมันกัน มันอั้นในเว็บ